โอ้ หนึ่งหอยบละ
ครับ
วันนี้ครูยักษ์เขาจะนึ่งหอยนะครับ เขาเป็นคนที่ชอบกินหอยมากเลย นึ่งแล้ว กินกับหยังเนาะ ตำหุ่งบ่คือจังไหน
อืม
ตำหุ่ง บักหุ่งสิตำเองมันบ่ คือสิไปซื้อ
นี่
สิไปซื้อ
ครับ
เอาคือว่าตำเอง อย่างบ่แซ่บ
พ่อแม่หรอก บักหุ่งต้องไปซื้อไว้
โอ้ไปซื้อน้อยนึง พอดี แม่บ้านบ่อยู่ครับ น้องสุกบ่อยู่ ครูยักษ์ก็เลย รับภาระหน้าที่เฮ็ดกับข้าวสู่หมู่กินนะครับ น้องสุขชัยพรเพิ่นข้ามไป ประเทศเพิ่น ประเทศลาว เมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ พยันไปหับอยู่แม่นบ่
แม่น
โอ้ ท้องเดือบยำยาบพี่น้องเอ้ย ท้อง ซื้อมาใส่เหรียญซื้อเนี่ยติ
แม่น
โอ้ มันผิดผู้ใดติ
แม่น
บางคนบอกว่า ครูยักษ์สิซื้อไว้ถ้ามันสาววะ มันบ่แม่นพี่น้องครับเพิ่นซื้อมาใส่เหรียญซื้อนี่แหละ มันไปหลายคนแล้วก็บ่อยู่นำจักคนเนาะจักสิมันเฮ็ดหยังมันบ่ครูยักษ์ <laughs> ใส่เวลาหนึ่งโดนวะนี่ คือจนว่าอันมันสิอ้าบ่ครูยักษ์
แม่น
ครับพี่น้องครับเพิ่นสิ หนึ่งหอยแต่สิใส่เวลาหนึ่งอยู่ บ่โดนดอก มัน เปลือกมันอ้าก็เป็นว่ามันสุก เอาคือบ่ต้มเอาวะคือจังไดคือมันเป็น
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ โอนบ่แซ่บ บ่แซ่บคือหนึ่ง
อืม
หันหนึ่งบักหอยนี่บ่ได้ใส่ผักคือหนึ่งปลาแม่นบ่
แม่น
หนึ่งแต่มัน <laughs> พี่น้องครับต้องตามผู้เชี่ยวชาญด้านหอย อันนี้เพิ่นไปเจ็บเอามื้อวานนี่ไปเจ็บอยู่ทางออกไปบ้านก่อสร้างบ่ แม่นบ่ก่อสร้างนี่เนาะ
แม่น
พี่น้องครับผัดฝนตกแห้งๆนี่บักหอยหน้ามันออกเด้อเพื่ออยากกินบักหอยมาเจ็บเอา เพราะว่า เข้าเจ้าบ่ได้ มีขายเด้ มันน่าสิเป็นบักหอยปังเนาะแต่บักหอยหน้านี่ก็แซ่บอยู่พี่น้องครับบักหอยหน้านี่ก็แต่ว่ากินหลายก็ปวดหัวเด้อคู่ยากเด้อ ตั้งคิดผมคิดพ่อสมัยผมน้อยๆผมสิเว้าให้มึงฟัง แต่จี้ฝนตก ฝนตกไปไหมนี่ ออกไปทงไฮ่ทงนาไปเจ็บ บักหอย แล่นนำก้นนี่แม่พุ่นแล้วแล่นนำก้นแม่ไปเก็บบักหอยบักหอยนะแต่ว่าไอ้เอียงก็ไอ้ไข่มันเอาถิ่มจะกินแท้ๆไข่มัน
ใครก็ว่าจริงขึ้นเนาะ
เออกินบ่ได้มันเมาบ่
ไม่
เออ <laughs> มันเมาพี่น้องครับเอาเฝ้าได้อบัดที่นี่ เฝ้าอยู่หั่นละ จ้างคนเฝ้าวะ จ้างพวกทหารตำรวจมาเฝ้าวะ
บ่
เฝ้าเองก็ได้เห็นวะ <laughs> เขาเจ้าดำหน้าเก่งขนาดพี่น้อง โอ้ สิแล้วตัวนี้ไหมมือนี่ แล้วว่ามือนี่ หือกล้ามือนี่แล้ว <laughs> เอาอันนี้เดีย อันนี้เอาไปดำใสนี่ โอ้ไปดำทงพุ่น เออ โอ้งามไว้เข่าปีนี้ พี่น้อง งามหลายกล้าเหมือนพอนะ ปฏิเสียเอากล้าใส่แล้วปฏินี่ โอ้ เห็นก็เห็นอยู่ฟังพุ่นเขาเจ้าไปขอกล้ากันอยู่ ว่าพอดีดำเลยน้ำ พี่น้องครับน้ำมาเขาก็งามละ เอา ผู้ดำแต่หัวปี ผู้ดำลาครับ ความงามมันก็สิต่างกันเด้อเขา อันนี้เพิ่นได้ดำแต่หัวปีอยู่เพราะว่าเพิ่นตกกาตั้งแต่เดือนเมษาพุ่น เป็นหยังเกาะ ห้องทอง โอ้พี่น้องครับเพิ่นห้องทอง มื้อคืนนี่เพิ่นว่ากินข้าวแลงน้ำหมูเสร็จแล้วเพิ่นลดหุ่น ย่านบ่รอ ก็เลยบ่กิน อันนี้เขาเอิ้นห้องทองมันเถอะ ห้องทองนี่กินให้อิ่มบ่
บ่อิ่ม
กินบ่อิ่มกินจักหน่อย ไปห้องท้องไว้ ไปถ่ายกินบักหอยลงไป โอ้เป็นสั้นหรอตี ครับพี่น้องคลิปนี้เสียไว้ซึ่งเนี่ยครับพอคลิปหน้าก็แล้วกันครับหยอกผู้ยักเล่นซื่อๆดอกเพิ่นกำลัง หนึ่งบักหอย กินกับตำบักฮุงข้าวเช้านี่ละ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ